จากหน้าไพ่นะมีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ ลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะ เด่นนะก็มีเป็น Emperor นะคือราศีเมษนะแล้วก็พิจิกนะคือเดทนั่นเองนะครบ12ราศีแล้วก็เด่นเมษกับพิจิกนะอันนี้เป็น ต่างชาตินะ จากด้านบนเลยนะ7เหรียญนะยัง พิจารณาทบทวนอยู่นะเขาน่าจะคิดว่ายังจะไปต่อกับคุณนะหรือในเรื่องของการลงทุนนะคิดว่าน่าจะยัง เก็บปันผลนะหรือพวกเทรดอะไรพวกนี้คิดว่าน่าจะยังไปต่อได้นะแล้วก็10ถ้วยนะเรียกว่าจะสมหวังนะถ้าเป็นเรื่องของ การเงินหรือการลงทุนนะ10ถ้วยนะอาจจะต้องไปทำเกี่ยวกับพวกอาหารคาเฟ่หรืออะไรที่มันอุดมสมบูรณ์นะหรือว่าพวกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าถ้วยจะเป็นแนวนั้นนะพวก อาหารอะไรพวกนี้นะเครื่องดื่มคาเฟ่แอลกอฮอล์อะไรก็ได้นะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะก็คือ เทรดอะไรนี่นะจะสมหวัง10ถ้วยเลยนะการลงทุนนะซึ่งจะเป็นไปได้ถึง 70% จะใช้ระยะเวลาเป็นปีนะถ้า ความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะมีจังหวะที่ดีนะยังคิดที่จะไปต่ออยู่นะ10ถ้วยนะก็น่าจะนึกถึงช่วงที่เคยมีความสุขอยู่ด้วยกันนะก็อันนี้เป็น Milky Way ด้วยนะเป็นลักษณะของโชคชะตานะที่ทำให้มาเจอกันนะอาจจะอยู่คนละที่กันเลยนะแต่ก็มาเจอกันแล้วตอนนี้นะเขาก็ยังไปต่ออยู่นะยังดูอยู่นะสำหรับคนที่หันหลังไปแล้วนะ หรือว่า เดินจากไปแล้วนะก็คือไปชั่วคราวนะ8ถ้วยแต่ยังเหลือ2ถ้วยตั้งอยู่นะเขายังคิดที่จะ กลับมาอยู่นะ3เหรียญนะยังจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่นะหรือไม่เขาอาจจะหันหลังเพราะบุคคลที่3หรือเปล่านะ3เหรียญนะ ซึ่ง อันนี้นะถ้าเกิดว่าเขา ออกไปแล้วนะแล้ว3เหรียญจะวนกลับมานะเขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามอย่างหนักนะคะ10ไม้นะอาจจะณตอนนี้นะเขามีภาระนะหรืองานหนักงานโหลดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือรู้สึกว่า มันต้องพยายามเยอะนะสำหรับคนที่จบจากไปแล้วนะแต่คนปัจจุบันนะตรงนี้นะก็มีความสุขดีแล้วก็ยังคิดว่าไปต่อได้นะแต่8ถ้วยนี่คือคนที่เลิกไปแล้วจบไปแล้วหรือเดินไปนะไปชั่วคราวแล้วคิดว่าถ้าเขา กลับมานะเพื่อที่จะ เอาคนเก่าด้วยนะอันนี้ยังไม่นับคนปัจจุบันนะเพราะคนปัจจุบันไปต่อแน่นอนนะเป็น Milky Way นะแต่คนเก่าเนี่ยไปแล้วแต่ไม่ได้ไปรับนะเพราะ8ถ้วยคือชั่วคราวแล้วก็2ถ้วยยังตั้งอยู่นะอย่างที่บอกนะคือถ้าคนเก่าเขาคิดว่าเขายังจะอยากให้มันกลับมานะ ก็จะต้องพยายามเยอะนะ10ไม้เลยนะหนักภาระเขาอาจจะเยอะอยู่งานเยอะหรือว่ารู้สึกว่าอันนี้นะมัน ไปถึง8แล้วนะการที่จะกลับมากลับได้นะแต่ต้องพยายามอย่างหนักเลยนะสำหรับเขานะคือ ก็คิดอยู่นะ5เหรียญนะตอนนี้อาจจะขาดเงินหมุนเงินหรือเขารู้สึกเหงาโดดเดี่ยวก็ได้นะแล้วก็น้อยใจ ด้อยค่าตัวเองก็ได้นะเดทก็คือ มีเป็นคนเก่าได้นะคือจบไปแล้วเดทก็คือจบเลยนะหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะก็คือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้นะ แต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ เพราะว่ามันมี5เหรียญกับ5ดาบนะนี่แสดงว่าเป็นเรื่องประเด็นของความสัมพันธ์แล้วนะ ก็คือคนที่จบไปแล้วนะทำให้เขายังรู้สึก เหมือนหนาวเหน็บหรือขาดความ การเติมเต็มอะไรพวกนี้นะแล้ว5ดาบก็คือเคยมี ความขัดแย้งนะไม่เข้าใจกันเคย จบยอมแพ้ถอยหลังไปแล้วนะ แต่6ไม้นะ ก็ยังจริงๆแล้วยังอยากได้อยู่นะอยากเอาชนะอยู่นะ เพราะว่า5ถ้วยเป็นความเสียดายเสียใจนะ แต่ด้วยความที่มีอีโก้ของเขานะเย่อหยิ่งจองหองนะ Emperor นะก็ ดูนะในความรู้สึกจริงๆคือเสียดายเสียใจอยู่นะแต่ว่าไม่แสดงออกอะไรเลยนะยังทำเชิดอยู่เลยนะแล้วก็อีโก้จัดด้วยนะอยากเอาชนะด้วยถ้าเป็น6ไม้นะคือถ้ามองแนวนอนนะก็คือเหมือนกับว่ายังอยากไปต่อกับคนเก่าอยู่นะเพราะว่าก็ยังนึกถึงคิดถึงอยู่นะแต่ว่าก็ต้องเอาชนะนะแล้วคนนี้เป็นคนต่างชาติต่างแดนนะถ้าขึ้นด้วย ราศีเมษนะก็ เหมือนกับว่าปัจจุบันเขาน่าจะมีคนที่เขาคบหรือดูอยู่แล้วนะแต่คนเก่าไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือใครก็ตามนะเขารู้สึกว่าเขาก็ ยังอยากจะเกี่ยวข้องกับคุณอยู่นะ3เหรียญนะโดยไม่ว่าจะด้วย บุคคลที่3หรือเรื่องการงานการเงินหรือมีธุระก็ได้นะแต่เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามอย่างหนักนะ10ไม้เลยนะคะ เราก็ดีนะคนที่จบแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึกเหงาอยู่นะแล้วก็ อาจจะยอมแพ้ไปแล้วนะสำหรับคนเก่านะที่จบไปแล้วถึงแม้จะคิดนะแต่คิดแล้วรู้สึกว่ามันหนักเหลือเกินนะถ้าจะต้องให้วนกลับมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความอยากเอาชนะนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้